ใช้ไผ่เหี้ยเป็นหลักเลย ในการขึ้นโครงหลังเป็นผนังอย่างเงี้ย
ใหญ่เต็มที่ขนาดไหน
ประมาณสี่นิ้วครับผมสามถึงสี่นิ้ว อย่างกับไม้ไผ่เนี้ย สังเกตดูครับเนี่ยสุ่มที่ผมซื้อมาจากที่บ้านอาจารย์ปู ส่วนผิวเขาเยอะ ผมไม่ทำอะไรเลยนะหม้อก็ยังไม่กินเลยครับ คือวิธีแบบโบราณเนาะสมมติว่าเราผ่านการแช่น้ำใช้งานมาเนี่ย เปรียบเสมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรสุ่มสุ่มแทงปลาป่ะ เขาใช้กันมาสักสามสี่ห้าเดือนใช่ไหม แต่เราเรากินยิ่งยิ่งอยู่ร้อยปีมันก็ยังไม่กินเลย
ไม่ยังเห็น
ใช่ไซเห็นไหมครับไซดับกุ้งที่มันแช่ผ่านการใช้งานมามันโดนน้ำโดนอะไรนะ เสร็จแล้วเราเอาขึ้นมา ร้อยปีมันก็ไม่ผุหม้อก็ไม่กิน คือหลักการก็อันเดียวกันถ้าเราคิดลึกเกินไปมันก็ไม่เชิงนะถ้าเราย้อนกลับไปดูบรรพบุรุษของเราทำเราทำเป็นประมาณนี้มันอยู่ได้แต่ว่าอาจจะมีขึ้นรามีอะไรนิดหน่อยนะอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยที่เรา
ตอนนี้กี่โมงครับ
ที่เราใช้ ที่เราใช้ป้องกันมอด ถ้าเราไม่ไม่
อ่า
เอาไม้ไผ่ ที่จะทำแกง
อ๋อครับผม ครับผมคือพี่สำราญมาจากที่กรุงเทพเนาะแนะนำตัวกันแก่ที่
แก่น
มาจากของขอนแก่นเหรอครับอาจจะแนะนำตัวกันหน่อย
อาจารย์ปอสวัสดีค่ะ
ครับผมสำราญเป็นโ
ไม่อยู่
บ้านมาทำบ้าน
เข้าไปกิน
ที่พึ่ง ตอนแรกเรารู้จักอาจารย์ปู ผมว่าผมจะมาสมัคร เรียนอาจารย์ปูขับรถมาสวนว่า ของแท้มาแล้วแต่ว่าเห็นคำพูดอาจารย์ปูจนผมได้รู้จัก อาจารย์ปูแล้วมาจาก อาจารย์จิระเดช ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่รู้จักอาจารย์ปู ขอบคุณมากครับ
ในการทำไอ้ป้องเราจะข้ามไปทีทีละช็อตละช็อตนะต่อไปเราจะมาคุยเรื่องของไม้ไผ่นะเอาวิธีป้องกันมอดให้ให้จบก่อน ใครมีอะไรขอสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเอาวิธีป้องกันมอดก่อนนะ แล้วเรื่องของใช้
กรณีที่เราต้มน้ำเปล่านี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
ต้องใส่เกลือครับ
ใส่เกลือผสม
เราต้องใส่เกลือตัวนี้ไป
เกลืออย่างเดียวครับผม
ถ้าพี่อยู่ชายทะเลนะพี่เอาไปใช้แช่น้ำทะเลทั้งสองเดือนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสบายเลยครับ จริงๆครับผมถ้าอยู่ใกล้ชายทะเลนะถ้าเราอยู่ใกล้ทะเลก็ใส่น้ำส้มไปนิดหนึ่งก็ได้ถ้าเราเอามาใช้ ในงานงานของโครงสร้างนะเรามีเกลือ มีน้ำส้มแล้วก็มี น้ำส้มควันไม้ไปเขียวเลยครับ น้ำส้มควันไม้เหมาะกับงานโครงสร้างนะ อันนี้ก็ก็ช่วยงานแบบคนที่ว่าไม่เอาเคมีจ๋าอยู่ได้สบายเลยครับ
เคมีเคมีหนักไปราคา
สัดส่วนเท่ากันเลยครับผม
เนาะถ้าเคมีหนักเกินไปก็ต้นทุนสูง
ครับ
ต้นไม้เยอะ
มันอยู่ที่ต้นทุนของเราว่าเราจะทำประมาณไหนมากกว่านะ
เจอเจอทุกรุ่นใช่ไหม
ตัวตัวตัวละกี่ตารางเมตร
แช่ครับผมแช่ด้วยบอดินบอแหลกครับผม แช่แบบข้างล่างเนาะเราทุบก่อนนะ ทุบๆเสร็จแล้วเอาไปแช่ทำเป็นบ่อ บ่อตอนน่าจะเป็นวันนี้เราทาเขาเป็นอารมณ์ไม้กับดูบ่อในการทำฟากอย่างเงี้ยนะแช่แบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับผม
รุ่นใหม่นี่เครื่องซับฟาก
นี่ครับผม ครับแต่ว่าเราใช้เครื่องตีเหล็กอะครับ เครื่องหนึ่งประมาณสองแสน ถ้าเราเอาเครื่องมือมาเยอะชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สตังค์ ทุกวันนี้ผมก็พยายามกระจายงานกับชุมชนเนาะซื้อไม้ไผ่มาตัดให้ชุมชนตัดแผ่นละสิบบาท วันหนึ่งผู้ผู้สูงอายุสัตว์ได้หกสิบแผ่น
คือศอกหนึ่งประมาณห้าศอกหรือว่าหกศอก
หกศอกครับ
หกศอก
ครับเป็นหนึ่งเมตรถึงสองศอก
ครับผมศอกหนึ่งจ้างจ้างเนี่ย
ทุกวันนี้ผมจ้างที่เขาเหมาทำคือเอาเอาไม้มากองให้หน้าบ้านเลยนะแผ่นไอ้ท่อละข้อละข้อละสิบบาท ชาวบ้านเขาทำได้วันละห้าสิบแผ่นนี่แหละ ก็คือ standby อยู่ที่หกสิบถ้าอย่างผมผมได้วันละเก้าสิบแผ่นนะ แต่ทำได้แค่วันเดียวพรุ่งนี้ทำไม่ไหวนะ
นี่ครับคือราคามาตรฐาน หูรายละเอียด
เออมันอยู่ที่ พื้นที่นะ